สวัสดีครับทุกคนผม เจ ซี จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้จะมารีวิวหนังนะครับจากปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เป็นแนวแบบว่า True Crime แนวดราม่าน่ากลัว Horror อะไรประมาณนี้นะครับ สร้างมาจากเรื่องจริงด้วยนะครับ ในชื่อเรื่องว่า Woman of the Hour ก็ในเรื่องนี้นะครับ ตัวของนัก
Oh my God, where are we?
แสดงหญิงตัวหลักของเราเนี่ย
What is this place?
ก็ได้แอนนาเคนดริกนะครับ ซึ่งโด่งดัง มากนะมาจาก Pitch Perfect ใช่ไหม
David, I got a show in a week.
ก็
That's in the bag.
มาเหมือนกับ
Oh yeah, you think so?
เขา
Yeah, for sure. I mean, you have this
ขึ้นแท่นเป็นแบบว่าผู้ กำกับด้วยนะ
Patti Smith cover thing going on.
แล้วก็แสดงเองด้วยนะครับ ก็โอเค ก็มารีวิวกันดีกว่านะ หลังจากที่ผมดูจบนะครับ
Soul.
มันต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้มันเป็นแบบทีมผู้สร้างเดียวกันกับไอ้
Okay.
Late Night Devil อะที่มันแบบว่าคุยแล้วมีผีเข้าอย่างเงี้ย แต่ว่าเรื่องนี้มันจะไม่มีผี
<laughs> Sorry.
ขนาดนั้นนะครับ
I think that's good.
ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฆาตกร
It's good I edited that.
ต่อเนื่องนะ ซึ่งไอ้ฆาตกรต่อเนื่องคนเนี้ยมันชื่อว่ารอดนี่นะครับ ตอนนั้นเนี่ยมันเคยแบบว่ามีเกิดคดีฆาตกรรมแล้วก็ฆ่าผู้หญิงไปหลายคนนะครับ แล้วก็มีแบบคดีแบบมันก็ทำล่วงละเมิดนู่นนี่นั่นอะไรหลาย อย่าง ใช่ไหมครับแบบฆ่าข่มขืนมาครบเลยนะครับ
How do you feel right now?
ต้องพูดเร็วๆ
Fine.
กลัว YouTube มันจับได้ว่าผมพูดคำอะไรออกไป ทีเนี้ยไอ้รอดนี่เนี่ยครับ มันก็ช่วงที่มันออกรายการทีวีเนี่ย มันน่าจะฆ่าประมาณห้าศพนะครับ จากที่ผมดู ข้อมูลมาแล้วก็
Can you get us another round?
จริงๆมันฆ่าแบบเยอะมากเป็นร้อยเลยนะครับ แล้วมันก็กล้านะครับที่จะออก รายการนะชื่อแบบ The Dating Show อะไรประมาณนี้นะครับ
We'll have to get out of here then, huh?
Dating Game ซึ่ง
I'll walk with you.
ก็มันจะเป็นอารมณ์แบบว่าเหมือน Take Me Out อะที่มีผู้หญิงสวยมาคนนึง แล้วก็มีผู้ชายมาสามคนนะครับ
Hey,
แล้วก็จะมาแบบแนะนำตัวเองว่า โอ๊ยผมเป็นคนอย่างนี้
give me your number?
ผมชอบอย่างงู้นอย่างนี้อย่าง นั้น
I just gave it to you.
แล้ว
No, I know. I just want to make sure
มันก็จะเป็นแบบ blind date ใช่ไหมครับ ผู้หญิงก็จะถามคำถามแบบ
Right.
คุณคิด ว่า
Um, just let me see it and I
เดท แรกใครควรจะจ่าย
Can't repeat it from memory?
ค่าอาหารอะไรเงี้ย หรือว่าคุณคิดว่าผู้หญิงเปรียบเทียบเหมือนกับดอกไม้อะไรอะไรเงี้ย ก็ ก็แต่ละคนก็จะตอบคำถามเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม แล้วก็ให้ผู้หญิงเลือกว่าเบอร์ไหนที่จะไปออกเดทด้วยนะครับ แล้วก็ใครชนะก็ได้เงินรางวัลด้วยนะ อะไรประมาณนั้น ซึ่งคล้ายๆกับ Take Me Out ใช่ไหม แล้วไอ้ตารอดนี่เนี่ย มันถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบ serial killer ฆาตกรต่อเนื่องเนี่ย แต่ว่ามันก็เป็นคนที่แบบฉลาดแบบมีเสน่ห์อะไรเงี้ย มันก็จะจีบสาวเก่งนะครับ มันก็จะมีประโยคเด็ดของมันเลยคือแบบว่า I always get the girl ก็คือมันเป็นคนที่ได้สาวตลอดประมาณนั้นนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้จริงๆก็คือได้เหมือนกันนะ แบบได้ออกไปเดทนะครับ แต่ว่าเชอรี่ก็เอาชีวิตรอดออกมาได้นะครับ แต่ว่าจริงๆมีผู้หญิงที่โชคร้ายอีกหลายคนมากนะ ที่ไม่ รอดจากเงื้อมือมันนะครับ
Did you want me to try it again?
ในระหว่างที่หนังมันดำเนินเรื่องเนี่ยมันก็จะมีเซตของ
Hey, Cheryl.
ไอ้เนี่ยที่มันไปเจอกันในเกมโชว์เนี่ยเป็นหลักครับ แล้วก็จะมีตัวของ flashback ว่ามันเคยไอ้รอดเนี่ยมันมันเคยฆ่าคนครั้งแรกที่ไหน
Helen, I afford my rent.
มันชอบหลอกผู้หญิงไปแบบว่ามันก็จะชอบถ่ายรูปอะไรเงี้ย มันก็จะไปหลอกผู้หญิงว่าแบบว่าอ่าฉันจะไป ถ่ายรูปส่งประกวด แล้วก็อยากให้เธอเป็นนางแบบอะไรเงี้ย หรือบางทีก็ฆ่าเพราะอยากฆ่า หรือบางทีก็แบบพาคนที่เหมือนรู้ว่าไอเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ยแบบว่าสิ้นไร้ไม้ตอกนะครับ ภาษาไทยใช้คำนี้หรือเปล่า อารมณ์แบบว่าไม่รู้จะไปไหนแล้ว หรือบางทีหนีออกมาจากบ้านอะไรเงี้ย เขาก็จะแบบเหมือนล่อลวงไปประมาณนั้นนะครับ ส่วนตัวของเชอรี่เองเนี่ยเขาก็จะให้เล่า background คร่าวๆว่านางก็เดินสาย cast งานแสดงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ก็จะเจอแต่แบบงานที่ไม่ดีอ่ะ แบบว่าเหมือนแบบอะไร
Bachelor number one. This is nice and easy.
เหมือนกับงานที่แบบต้องให้นางเปลืองเนื้อเปลือง ตัวอะไรประมาณนี้
What are girls for?
นะครับ แล้วจนมาเจอเนี่ยให้มาออกรายการก็เหมือนกับเป็นดาวเด่นเลยก็นางก็เลย
Uh, what do you mean? Just what I said.
แบบมานะครับ
I believe in you, Bachelor number one.
อื ม feeling ทุกอย่างมันก็ให้ความแบบแบบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะ ทั้งการแต่งตัวฮิปปี้นะ บ้านตึกราบ้านช่องนะครับ แล้วก็โทนสีอะไรต่างๆ ถือว่าทำได้ดีเลยออกมา
What are girls for?
แล้วความระทึกขวัญของเรื่องก็ ตอนแรกผมก็ดูแล้วแบบหนังมันยาวแค่นี้เหรอวะ หนังแค่หนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาที แต่มันเล่าเรื่องแบบละเอียดแบบตอนเกมโชว์มากเลย แล้วก็พวกแบบ flashback
One thing I've learned is,
ก็นิดๆหน่อยๆ มันแบบมันจะลง detail ได้เหรอวะ
no matter what words they use,
แล้วสุดท้าย พอดูจบก็จริงๆนะครับ มันก็ลง detail มากไม่ได้
the question beneath the question remains the same.
นะครับ เพราะว่า เหมือนเขารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยคนน่าจะหาอ่านในเน็ตได้อยู่แล้วว่าสุดท้ายไอ้รอดนี่มันมันจบลงยังไง มันโดนตำรวจจับยังไงอย่างเงี้ย มันเลยแค่อยากโฟกัสในช่วงที่มันไปออกรายการตรงนี้นะครับ ก็เลยก็ว่า อืม
Bachelor number three,
ผม ผมคิดว่ามันน่าจะ
I'm counting on you. What are girls for?
ถ้าหนังเล่า ได้อีกประมาณแบบ ยี่สิบ นาที หรือว่าทำให้มันรวบรัดเนี่ย ให้เห็นเลยว่าแบบไอ้นี่มันเป็นยังไง มันเริ่มมายังไงเนี่ย มันน่าจะอินมากกว่านี้ หรือแม้แต่เรื่องนี้ผมว่าจริงๆถ้าสร้างเป็นทีวีโชว์เลยน่าจะดีนะครับ เพราะว่าพอเป็นหนังอะแม่งรวบรัดเกินนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวผมว่าถ้าผมให้คะแนนเรื่องนี้ผมไม่รู้จะให้คะแนนยังไง
God, where are we?
เลย ผมรู้สึกว่ามันเหมือนหนังที่ยังสร้างไม่เสร็จอะ
What is this place? Anyway, I'm, I'm auditioning in...
คือ อันนี้ความรู้สึกของผมนะแต่ผมรู้สึกไม่รู้ว่า
It's in the bag.
ทำไมคนถึงแบบว่า
Oh, yeah, you think
Yeah, for sure. I mean, you have this like Patti Smith vibration to you.
อ่า ให้แบบ อวยเรื่องนี้อะไรเงี้ยว่าแบบเอ้ยเรื่องนี้ดีมากนู่นนี่นั่นนะครับอ่าใน
I'm talking about
Rotten Tomatoes นะครับในเว็บมะเขือเน่าเนี่ยฝั่งนัก
soul.
Okay. <laughs>
นักรีวิวเนี่ยครับแบบว่า professional นะเขาให้ไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ฝั่งคนดูแบบบ้านๆแบบผมอ่ะ
Sorry. I think that's good.
หกสิบเก้า เปอร์เซ็นต์นะครับหรือ ไอ เอ็ม ดี บี ก็ หกจุดเจ็ดนะครับคือฝั่งคนดูบ้านๆน่ะให้ไม่ถึงเจ็ดแบบไม่ถึงเจ็ดเต็มสิบด้วยซ้ำแต่ว่าฝั่งนักรีวิวให้ไปเยอะมากน่าจะเขาน่าจะเห็นอะไรที่มันมันมากกว่าเรานะครับซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของแบบ
That's good. I'm into that.
production เรื่องของการสร้างบรรยากาศเรื่องของเพลงประกอบหรือแม้แต่การแสดงอะไรอย่างนี้นะ
How do you feel right now?
Fine.
ซึ่งเอ่อในมุมของคนดูอ่ะ ไม่อะ <laughs> รู้สึกว่าแบบหนังมันเหมือนกับมันสร้างมาครึ่งภาคแล้วก็อีกภาคนึงไปไหนวะ
Excuse me, man.
อะไรเงี้ยนะครับผมถึงอยากให้ มันเป็นทีวีโชว์มากกว่าแต่
Can you give us another round?
ความความตื่นเต้นอะ ได้ไหมก็ตอบว่าได้นะครับเพราะว่าเอาจริงก็ สปอยได้นะเพราะว่า
I'll have to get out of here then, huh?
มันอยู่ใน trailer อยู่แล้วนะครับมันจะตื่นเต้นตรงที่แบบว่า หลังจากที่มันชนะออกเดทเสร็จแล้วมันก็ไปคุยกันที่ร้านอาหารใช่ไหมแล้วนางก็จะแบบ
I'll walk. Hey.
จะไปละ ไอ้นี่รอนนี่ก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเรามาสั่งเพิ่มดี กว่า
I just gave it to you.
ฝั่งของป้าที่ร้านอาหารก็
Yeah, no, I know. I just want to make sure I have the right one.
แบบว่าเฮ้ย เหมือนกับว่า
Right.
มีตัว
Um, just let me see it and I
ของ
Can't repeat it from memory?
แอนนาเนี่ยส่งซิกให้ใช่ไหมครับว่าเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นก็ออกไปที่ซีนของโรงจอดรถใช่ไหมครับก็จะเป็นแบบว่าเฮ้ยรอดนี่ก็จะแบบเอ้ยฉันขอเบอร์ติดต่อหน่อยใช่ไหมส่วนเชอริลก็จะแบบนะ เขียนเบอร์ให้นะครับหลังจากนั้นมันก็ขอบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวนะขอให้ทวนเบอร์ให้หน่อย แต่ว่าเชอริลบอกอืม ทวนเบอร์เหรอเดี๋ยวฉันดูให้ก็ได้นะว่าฉันเขียนถูกไหมแล้วนี่ก็บอกว่าเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอกมาเลยก็ได้นะครับคือ ไม่ไม่ให้เห็นไงเพราะว่ามันรู้ว่าเนี่ยเป็นเบอร์ปลอมนะครับก็เป็น ซีนที่ค่อนข้างแบบ awkward แล้วก็ thriller พอสมควรแล้วนะมันก็เดินตามกันนะครับซึ่ง โอ้โหแค่ดู trailer แค่นี้ใครก็ต้องอยากดูนะครับอยากรู้ว่าจุดจบจะเป็นยังไงนะครับก็ประมาณนี้นะครับไปไปดูเองนะว่ามันจบจบเป็นยังไงนะครับหรือว่าถ้าอยาก
Did you want me to try it again?
รู้เรื่องราวของ
No.
ไอ้ฆาตกรคนนี้มากขึ้นก็ไป Google เองนะครับ
Cheryl.
เพราะว่าในหนังมันไม่ได้บอกไงมันไม่ได้แบบลง
No.
detail ละเอียดขนาดนั้นมันก็มี
Janet?
เล่าแวบๆแหละว่าแบบมันน่าจะเป็นคนที่แบบว่า
Janet. Hell, I can barely afford that.
เหมือนต้องการมีความต้องการ
Well, I bet you a guest spot on a T V show.
ที่จะแบบ มีความรักหรือว่ามีการยอมรับอะไรเงี้ยตลอด เวลานะครับมันก็เลย
Right through here. Right.
เป็นคนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็
Uh-huh. Great. Have fun.
มันก็จริงๆมันเป็น basic ของพวกฆาตกรต่อเนื่องนะมันต้องมีปมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าในเรื่องนี้เขาก็จะเน้นไปที่เขาไม่ได้ไปเน้นว่าแบบโอ๊ยฉากฆ่าต้องฆ่าแบบโหดหรือว่าต้องแบบมีเรื่องนี้อะไรเงี้ยเป็นเรื่องของความน่ากลัวมากกว่าที่แบบผู้หญิงต้องเผชิญอะเวลาแบบ ผู้หญิงที่ ไว้ใจคนหรือว่า ให้คนอื่นเข้าใกล้ตัวมากเกินไปมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็ สร้าง awareness ประมาณนั้นนะครับจบอย่างนี้ได้ไงก็ไม่รู้นะครับก็เป็นการรีวิวทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในการ รีวิวหนังรีวิวซีรีส์เรื่องต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องอะไรต้องรอรับชม
Bachelor number one. Nice and easy. What are girls for?
นะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Movie Wanderer ค่ะ